กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 52 ลาก่อนพาย เป็นอาทิตย์กว่าพายจะกลับมาจากฮ่องกง คิดว่าจะมาเก็บของแล้วหนีไปพักร้อนยังเกาะห่างไกลผู้คนสัก1 เดือน เพราะพายเองก็ทำงานมานานแล้ว พายไม่เคยมีวันหยุด เพราะการทำงานนั้นมันทำให้พายมีสมาธิกับสิ่งตรงหน้า ไม่เช่นนั้น ความตายอาจจะมาเยือนก็ได้ พายคนนี้จะมีชีวิตรอด เธอจะอยู่เพื่อปกป้องครอบครัวของตัวเอง จนกว่าพวกเขาจะไม่อยู่บนโลกใบนี้ และนั่นคือภารกิจหนึ่งเดียวของพาย เธอขับรถเข้ามาที่ปราสาท โยนกุญแจให้กับคนขับรถ พายโบกมือว่าไม่ต้องมาคอยดูแลหรอก เพราะมีแม่บ้านเดินเข้ามาหา ไม่ต้องบอกพี่สาวฉันหรอกว่าฉันมาแล้ว พายกล่าวแล้ววิ่งขึ้นบันได ก็ไม่ได้อยากเจอหน้าพี่สักเท่าไหร่นัก เจ้านายไม่อยู่บ้านค่ะ แม่บ้านรายงาน พอพายถามว่าไปที่ไหน เพราะปกติวายไม่ได้ไปไหนนี่ ร่างกายไม่แข็งแรง แถมยังชอบหมกตัวอยู่ในบ้าน แม่บ้านจึงให้คำตอบว่าวายอยู่ที่โรงพยาบาล พายจึงได้หยุดเท้า แล้วหันกลับมาถามแม่บ้านว่า อาการไม่ดีงั้นเหรอ เป็นอะไรมากหรือเปล่า แม้จะเป็นแค่ก้อนเนื้อร่วมอุทธรณ์แต่พายก็ยังอดเป็นห่วงพี่ไม่ได้ เรื่องคุณหนูนะคะ พายพยักหน้าเข้าใจในทันที คนอื่น30มีลูกกันหมดแล้ว แต่พาย เฮ้ย ชีวิตช่างไม่ยุติธรรม พายกลับไปที่ห้องนอน ทิ้งตัวลงบนเตียง และเมื่อหลับตา พายมักจะนึกถึงดาราเสมอ สงสารน้องที่โดนเธอหลอก ทั้งที่เรารักกันดีอยู่แล้ว คิดถึงน้อง เพราะพายทิ้งเขามา ทั้งที่เธอเองก็รักอีกฝ่ายมาก แต่อย่างน้อย พายก็ดีใจว่าในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต พายได้พบกับความรักอันงดงาม มันคือสิ่งที่มีค่าสิ่งเดียว ที่พายสามารถจดจำได้ ป่านนี้ทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เสียงเคาะประตูทำให้พายลุกขึ้น รู้ไหมว่าการอยู่ในบ้านของตนเองไม่ได้ปลอดภัยหรอก พายอาจไม่ได้ตาย แต่อาจโดนพี่สาวเล่นงานนะสิ พายกระชับปืน เห็นหรือเปล่า การอยู่ในโลกที่ไม่ใช่คนธรรมดา มันยากลำบากแค่ไหน พายเกลียดพี่สาว ทำไมต้องอยากแย่งอำนาจจากแม่ใหญ่ พายเกลียดแม่ใหญ่ที่ส่งคนไปตามฆ่าเธอ และพายก็เกลียดพ่อที่เสกเธอเข้าท้องของแม่ แม่งเอ้ย พายแม่งเกลียดทุกคนเลย ยกเว้นแค่ครอบครัวของเธอเท่านั้น พายซ่อนปืน เดินผ่านห้องรับแขกในห้องนอน จากนั้นก็เดินตรงไปที่ประตู ใคร ท่านกลับมาแล้วค่ะ บอกว่าให้เอาของรางวัลมาให้คุณพาย เป็นแม่บ้าน เมื่อพายมองกล้องหน้าห้อง ก็พบแม่บ้าน3คนมาพร้อมอาหาร มือหนึ่งเธอกระชับปืนให้มั่น ก่อนจะกดปลดรหัสประตูอัตโนมัติ แม่บ้าน3คนเดินเข้ามา พร้อมกันนั้น ผู้หญิงอีก3คนก็กลูกันเข้ามาด้วย พายเล็งปืนทันที ว่าแล้วไงล่ะ พี่สาวแม่ง กวนตีนเสมอ เราไม่มีอาวุธนะคะ ผู้หญิงทั้ง3บอก และพวกเธอสวมแค่ชุดชั้นในตัวน้อยๆ แค่ดูก็รู้แล้ว พวกหล่อนมาทำเรื่องอย่างว่า ยกมือขึ้น พายบอก เดินมาแล้วตรวจหาอาวุธ แม่บ้าน3คนวางถาดอาหารแล้วเดินจากไป เหลือเพียงแค่3สาวดาวยั่วเท่านั้น ท่านบอกว่าบางทีคุณพายอาจต้องการผ่อนคลายค่ะ สาวผมแดงบอก จากนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ พายไม่รอช้า เธอปลดเซฟปืน หันปลายกระบอกปืนไปหาหล่อน อย่าเข้ามา งั้นพวกเราควรออกไปงั้นหรอคะ เสียงหวานของผู้หญิงในตาเข้มถาม ไม่ต้องหรอก พายลดปืนลง ดูท่าแล้ว พวกหล่อนก็คงเป็นผู้หญิงหากินธรรมดานั่นล่ะ งั้นจะให้เราทำอะไรล่ะคะ ผู้หญิงคนที่3กล่าว เอากันให้ฉันดูก็แล้วกัน ถ้าฉันมีอารมณ์อาจจะไปร่วมด้วยอะนะ แล้วเสียงหัวเราะคิกคักก็ดังขึ้น พายหมุนตัวแล้วเดินไปยังโต๊ะรับประทานอาหาร ทุกครั้งที่พายกินข้าวที่นี่ เธอจะคิดเสมอว่าตนเองอาจจะโดนยาพิษ หรือยานอนหลับอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ติดว่าถ้าเธอตายวายจะตายไปด้วย ป่านเนี้ยพายคงเข้าไปเฝ้านรกตั้งแต่เด็กแล้ว พายตัดสินใจนั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเธอก็กล่าว ไม่เข้าไปในห้องนอน ที่นั่นฉันมีเอาไว้นอน เสียงดุดุเอ่ยขัด เพราะสามสาวตั้งใจจะเปิดห้องนอนของตน พายถอดเสื้อสูทออก ข้างในสวมเกราะอ่อนกันกระสุน อย่าว่าแต่เสื้อ ช่วงล่างหลายจุดก็ยังสวมผ้ากันกระสุนเอาไว้อีก พายต้องไม่ประมาท เธอระวังตัวอยู่เสมอ แล้วจะให้พวกเราทำที่โซฟาเนี่ยหรอคะ เออ พายพยักหน้า จากนั้นก็เริ่มลงมือรับประทานอาหาร พี่สาวหน้าขาวถึงขั้นจ้างแม่ครัวคนไทยมาประจำที่ปราสาท ร้องดังๆล่ะ ฉันชอบเสียงคลางนะ พายบอกแบบไร้อารมณ์ เธอใช้มีดหั่นเนื้อ จากนั้นก็ตัดมันส่งเข้าปาก ขณะที่ลิ้มรสของอาหาร เธอก็ดูหนังแบบเนื้อแนบเนื้อ ที่คนแสดงจริงตรงหน้าไปด้วย เฮ้ยชีวิตนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนกันนะ ดารา คิดถึงจัง ช่วง3 ทุ่มเมื่อถึงมื้ออาหารของครอบครัวตอนแรกพายคิดว่าตัวเองอิ่มแล้วจึงจะไม่ลงมาเจอหน้าพี่สาวก็คนไม่ได้อยากเจอหน้าทำไมต้องบังคับกันด้วยล่ะทว่าพายก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเสียงโทรศัพท์ในห้องกรีดร้องดังขึ้น สามสาวนั้นนอนหมดแรงอยู่ในพื้นห้องข้างเตียงของพายส่วนพายหลับเป็นตายอยู่บนเตียงเจ้าของห้องลุกขึ้นใช้เท้าเขี่ยพวกหล่อนพายเปิดลิ้นชักจากนั้นก็มอบเงินไปให้คนละ1 ปึก กลับไปได้แล้ว พายสั่งแต่เสียงโทรศัพท์ภายในห้องก็กรีดร้องอย่างน่ารำคาญ พายจำเป็นต้องกดรับ เออ รู้แล้วเว้ยขออาบน้ำก่อน จากนั้นเธอก็วางหูแล้วก็ดึงสายโทรศัพท์ออก เราเมื่อยไปหมดเลยนะคะ ผู้หญิงทั้งสามเหนื่อยมากก็ให้เล่นโชว์คนละหลายรอบก่อนจะสั่งให้เข้ามาในห้องซึ่งพวกหล่อนก็นึกว่าจะได้ทำกิจกรรมกับพายที่ไหนได้พายสั่งให้กระโดดตบคนละ 3,000 ครั้งบ้าบอถ้าใครไม่ทำจะโดนยิงพวกเธอก็เลยกระโดดตบจนหมดแรงลุกขึ้น ไปได้แล้วอย่าลืมไปรายงานนายท่านของพวกเธอด้วยล่ะว่าบริการฉันจนถึงใจถึงกับสลบหมดสติเลยนี่ พายหัวเราะแล้วเดินเข้าห้องน้ำจัดการอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดสูทแบบกางเกงสีขาวคนบ้านนี้แม่งเป็นผู้ดีเวลาจะกินข้าวแต่ละทีเหมือนไปดินเนอร์กับผู้นำระดับโลก พายก้าวเดินลงมายังบันไดมังกรเธอมองพี่สาวกับแม่มังกรซึ่งทั้งสองกำลังแสดงความรักต่อกันอยู่ ในที่สุดน้องสาวที่น่ารักของพี่ก็กลับมาแล้ว วายอ้าแขนรับน้องสาวส่วนพายนะเหรอเดินผ่านพี่สาวไปแบบไม่เห็นหัว พายหยุดตรงหน้าแม่มังกรจากนั้นก็เอ่ย เรื่องที่ตบเธอวันนั้นถือว่าหายกันก็แล้วกันตอนนี้เธออุ้มท้องทายาทของเรดดราก้อนแล้วใช่หรือเปล่า แม่มังกรในชุดสีแดงเพลิงยิ้มหุยเหยียนค้อมศีรษะให้กับพายอันที่จริงแล้วหุยเหยียนรู้เต็มอกว่าใครคือผู้นำรุ่นที่หนึ่งกลับมาเกิดแม่มังกรรู้ความจริงในเรื่องนี้จากมารดาก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตดังนั้นแม้จะไม่ชอบพายแต่หุยเหยียนต้องเคารพและยำเกรงอีกฝ่ายเพราะถ้าพายพลิกฝ่ามือหรือเพียงแค่หนึ่งความคิดวายคงไม่รอดและหุยเหยียนจะไม่ยอมเด็ดขาด พายยื่นมือให้กับหุยเหยียนจุมพิษแม่มังกรเองก็ทำตามเมื่อสัมผัสกันแม่มังกรกลับไม่เคยเห็นหรือว่าล่วงรู้สิ่งใดเลยบางครั้งเธอก็เจ็บใจมากเพราะพรวิเศษของหุยเหยียนนั้นใช้กับพายไม่ได้เลย ไง เห็นอะไรไหมล่ะ ฉันไม่บังอาจค่ะ แม่บังกรรีบถอยออกมาเธอกล่าวขณะยังก้มหน้า เออดีแล้วล่ะเพราะถ้าเมื่อไหร่ยุ่งเรื่องของฉันโดยไม่ได้ขอเธออาจจะไม่เห็นอะไรอีกตลอดชีวิตไม่ว่าจะมองกับใครก็ตาม วายรีบเดินเข้ามาห้ามเพราะพายค่อนข้างแค้นฝังหุ่นเมื่อเป็นเรื่องของดารา ก็เจ้าตัวจะเลิกกับแม่สาวไทยคนนั้นอยู่แล้วก็แค่ให้ดาราได้กับคนอื่นสำหรับวายแล้วมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยผู้นำองค์กรยังคงเคืองน้องสาวเพราะพายบังอาจตบหน้าคนรักของวายเข้า ไม่เอานะไหนๆเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนี่พายหุยเหยียนเป็นพี่สะใภ้แกนะ ร่างสูงในชุดสูทสีแดงเข้มเดินเข้าไปหาวายวางแขนพาดไหล่น้อง วายบางครั้งก็รู้สึกสนุก เพราะตอนนี้วายมีพายอยู่ข้างๆปกติคนทั่วไปมักจะกลัวเธอไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่สำหรับพายกลับไม่เหมือนคนอื่นรังสีเยือกเย็นและกดดันของวายนั้นทำอะไรน้องสาวไม่ได้หรอกพายไม่ได้มีแววตาหวาดกลัวเธอแม้แต่น้อย ด้านพายเธอหันมามองพี่สาวอย่างเอาเรื่องจากนั้นก็ปัดมือวายออกด้วยความเมินเฉย บอกกี่ครั้งแล้วเรื่องผู้หญิงถ้าอยากฉันจะหากินเองไม่ต้องส่งไปให้ โถ่เอ้ยถ้าไปกินของเสาะท้องขึ้นมาจะทำยังไงล่ะจำได้ไหมถ้าแกป่วยพี่ก็ป่วย ฉันไม่คิดจะตายง่ายๆหรอกวาย พายเดินมายังห้องอาหารภายนอกปราสาทหลังนี้อาจจะดูสวยงามใครหลายคนอยากจะเป็นเจ้าของมันทว่าข้างในนั้นกลับน่ากลัวและชวนหลอนไหนจะเจ้าขององค์กรเรดดราก้อนที่หน้าซีดเหมือนกับศพแถมยังแผ่ไอเย็นกระจัดกระจายไหนจะเมียเจ้าขององค์กรอีกแม้นี่แค่สัมผัสตัวหรือสัมผัสข้าวของฮุยเหยียนสามารถมองเห็นอนาคตความคิดหรือเรื่องที่อยู่ในหัวคนอื่นได้ โถทั้งคิดถึงเมืองไทยคิดถึงบ้านจังพายคิดถึงชีวิตของคนทั่วไป เธอได้แต่คิดแบบนั้นในใจในขณะนั่งลงบนเก้าอี้ของตนฝั่งซ้ายมือมีแม่บ้านและพ่อบ้านนับสิบในมือของพวกเขาถือจานอาหารอยู่ หัวหน้าพ่อบ้านบอกให้เสิร์ฟอาหารเมื่อช่วยเจ้านายนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลายวายชอบให้มีเพลงบรรเลงด้วยและดูเหมือนวันนี้วายจะอารมณ์ดีมากเพราะหลังจากทานของหวานแล้วคนงานในบ้านได้ทองคนละหนึ่งแท่งฉลองข่าวดีที่หุยเหยียนตั้งครรภ์ยังไงล่ะ จากนั้นคนทั้งสามก็ย้ายมาดื่มกาแฟต่อที่ห้องรับรองทางด้านหน้าพายเอาแต่มองโทรศัพท์เธออยากเข้าไปอัปเดตข่าวของดาราแต่ก็กลัวว่าจะคิดถึงมากจนอยากกลับเมืองไทย มีงานอะไรให้ทำอีกไหมทำไมฉันว่าจะไปพักผ่อนซะหน่อย พายตัดสินใจเก็บโทรศัพท์มือถือวายจึงถามว่าไปพักผ่อนที่เมืองไทยหรือเปล่าแต่พอน้องสาวไม่ตอบแถมยังทำหน้าบึ้งวายจึงกล่าวต่อ ช่วงเนี้ยเรื่องใช้แรงงานไม่มีหรอก หรือจะเข้าไปทำงานบริหารกับพี่ละ โอเค เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะเดินทางแต่เช้าก็แล้วกัน พายไม่ได้สนใจงานบริหารงี่เง่าพายไม่ได้อยากมุ่งหวังเรื่องเงินทอง เพราะมันไม่สัมพันธ์กันกับภารกิจ เจ้าของชุดสูทสีขาวลุกขึ้น จัดสูทในท่วงท่าสง่างาม กระทั่งแม่มังกรยังแอบมองด้วยความชื่นชม จากนั้นเจ้าตัวก็หันมาอีกครั้ง เรื่องหลานยินดีด้วยละเป็นแม่คนแล้วฆ่าคนก็เพลาๆลงหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวกรรมจะไปตกกับลูก พายอาจไม่ได้รักแม่ของหลานหรอก แต่สำหรับหลานถ้านิสัยดีพายเองก็ไม่ได้รังเกียจ เธอขึ้นห้อง อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน หลังจากที่เก็บของเสร็จเรียบร้อย ภายในห้องไม่มีรูปดาราสักใบ แม้แต่จะเข้าไปอัปเดตเรื่องของดารา พายก็ต้องรีบลบประวัติการใช้โทรศัพท์ทิ้ง เธอกลัวว่าถ้าพลาดขึ้นมา พวกเขาอาจตามหาดาราได้ ทุกย่างก้าวของพายเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เรื่องที่ทำให้กลัวมากที่สุด คือเรื่องของครอบครัวเสมอ เวลา 2:00 จู่ๆพายก็รู้สึกตัวตื่น เธอแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ดวงตาคู่คมกวาดมองไปที่ผนังห้อง ก๊าซพิษ ร่างสูงรู้ดีว่านี่ย่อมเป็นฝีมือของใหญ่พี่สาววายร้าย ปริมาณความเข้มข้นไม่ได้มีมากหรอก เพราะถ้าหากพายป่วยวายเองก็จะป่วยเหมือนกัน พายเอาผ้าปิดจมูกแล้วกลั้นหายใจ พอวิ่งมาที่ประตูห้อง เธอใส่รหัสแล้วเปิดประตูออกมาทว่าแค่โผล่หน้าออกมาเท่านั้น กระทะอันใหญ่ก็ฟาดเข้าที่ศีรษะอย่างแรง พายถึงกับตาเหลือก เธอทิ้งตัวลงนอนบนพื้น เหนือหัวของเธอนั้น คือวายที่กำลังทำหน้าเย็นชาอยู่ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าเราไม่ทำร้ายกันเอง แกจะทำอะไร พายกัดฟันกรอด วายจึงได้ตอบ ฉันไม่เก็บแกเอาไว้รกหูรกตาหรอกพาย พายหมดสติไปแล้ว พร้อมกับวายที่รู้สึกเจ็บที่ศีรษะเหมือนกัน แม้จะไม่ได้เจ็บมากเหมือนเจ้าตัว แต่ก็ถือว่าเจ็บ ร่างสูงของวายแบกน้องสาวที่ขนาดตัวเท่ากันพาดไหล่ หลังจากนั้นก็พาไปข้างล่าง ความเยือกเย็นของหัวใจที่เกิดมาเป็นรองพายเสมอ แถมยังมีชะตาชีวิตที่ขึ้นอยู่กับพาย มันทำให้วายไม่อยากให้พายอยู่ใกล้ แต่ก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายไปออกตะลอนทำอะไรเสี่ยงๆ เพราะทุกครั้งที่พายเจ็บ วายจะเจ็บไปด้วย เธอยังจำได้เมื่อตอนที่แม่ใหญ่ส่งคนไปฆ่าพายนั้น ตอนนั้นวายกลับปวดศีรษะ แล้วก็หมดสติไปหลายวันอีก ร่างสูงของวายแบกน้องสาวไปยังอาคารหลังปราสาท เธอวางพายลง สวมกุญแจมือและเท้า ก่อนจะยัดน้องใส่ท้ายรถ ซึ่งเป็นรถเปิดประทุนคลาสสิกหายากสีแดงสด หลับให้สบายเหมือนคนพวกนั้นก็แล้วกัน เจ้าของเรดดราก้อนล้อเลียนน้องสาววายเตรียมจะขึ้นรถขับออกไปทว่าประตูกลับเปิดเสียก่อนภาพตรงหน้าคือแม่มังกร อีกฝ่ายกำลังยืนหน้าเข้มมองมาที่คนรัก ร่างบางของหุยเยียนสวมเสื้อคลุมสีแดงเดินหน่วยนาดเข้ามาหาวายจากนั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้าของอีกฝ่าย คิดจะทำอะไรคะ แม่มังกรถามแต่เข้าไปที่ตัวของวายก่อนจะพบกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ใบหน้าตกใจเผยขึ้นแววตาของแม่มังกรไม่เข้าใจนัก คุณก็รู้ว่าเขามีความสำคัญแค่ไหน ฉันเกลียดมันเพราะมันมีโชคชะตาที่ดีเกินไปส่วนฉันได้รับแต่เรื่องแย่ๆ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะแม่มังกรวิ่งไปที่รถเปิดประทุนของคนรักเธอเปิดท้ายรถจากนั้นก็ดึงพายออกทว่าร่างของหุยเหยียนกลับลอยวื้อเมื่อวายจัดการอุ้มเธอขึ้น อย่ายุ่งเรื่องของฉัน วายกดเสียงเข้มจ้องหน้าคนรักไม่ยอมวาง หน้าที่เธอคือเป็นคนรักที่ดีเป็นแม่ของลูกฉันเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างฉัน หุยเหยียนถึงกับน้ำตาไหลพรากออกมา รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป เพราะเป็นห่วงไม่อยากให้วายก่อสงครามกับน้องสาวเรื่องมันไม่จบหรอกเพราะคนอย่างพายนะไม่ใช่คนที่วายจะยุ่งเกี่ยวข้องได้ ฉันรู้ดีฉันรู้ด้วยว่าเธอแอบมองมัน พูดมาแล้ววายก็โมโห กลับไปนอนเธอต้องพักผ่อนให้มาก วายกล่าวเสียงเย็นในตาดุเหมือนกับผู้ล่าจากนั้นก็ขึ้นรถขับออกไปยังอาคารด้านหลังแม่มังกรได้แต่มองตามคนบอกว่าชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้ผลจากการกระทำของตนในเมื่อวายเป็นคนลงมือทำทุกอย่างวายก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาก็แล้วกัน รถของวายขับเข้าไปในตึกสูงของ Red Dragon Enterprise ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่สูงถึง 40 ชั้น จอดรถอยู่ประจำตำแหน่งก่อนจะพาร่างน้องสาวเข้าไปในลิฟต์ผู้บริหารจากนั้นก็พาทะยานขึ้นสู่ชั้นดาดฟ้า วายค่อยๆวางน้องลงเธอจะให้พายไปอยู่ในกล่องของ Time Box กับคนที่พายเองนั่นแหละจับคนเหล่านั้นยัดลงกล่อง รอก่อนนะสักพักจะมีคนมารับแก วายบอกแก่ร่างสงบนิ่งของน้องสาวรอให้วายตายก่อนก็แล้วกันคอยปล่อยให้พายฟื้นตื่น ร่างสูงมองไปที่ทิวทัศน์ของเมืองใหญ่ที่นี่คืออาณาจักรของวายธุรกิจและบริการเกือบทุกอย่างที่เมืองนี้มีเรดดราก้อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด อำนาจมันหอมหวานยิ่งเมื่อวายอยู่สูงมากเท่าไหร่วายก็ยิ่งเสพติดความยิ่งใหญ่ของตนมากเท่านั้นเธอจะไม่มีวันให้พายมาแย่งทุกอย่างไปหรอก เสียงโทรศัพท์มือถือของวายดังขึ้นเมื่อหยิบออกมาก็เห็นว่าเมียโทรมาตามเสียแล้ว
ไม่ค่ะที่รัก เรื่องนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ให้เราตายก่อนแล้วค่อยปล่อยมันออกมา
วายยืนยันกับแม่มังกรเขาว่า ระวังพาย นั่นคือเสียงของหุยเยียนก่อนที่สายจะถูกตัดพร้อมๆกับเฮลิคอปเตอร์ของไวเทคที่มารับตัวพายแล้ว วายจะส่งพายไปนอนพักและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมวายจึงจะปล่อยให้น้องออกมาได้ใช้ชีวิตบ้าง ลาก่อนนะพาย กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ